ครั้งแรกผมก็แปลกใจนะ
ค่ะ
ไอ้เรื่องโดรนเนี่ย
อืม
ทำไมอยู่ๆสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็น หน่วยงานที่มีอำนาจในการควบคุมโดรน
ค่ะ
จึงต้องออกประกาศถึง2ฉบับด้วยกันเข้ามาควบคุม การเอาโดรนขึ้นบิน
อืม
ครั้งแรกออกประกาศฉบับวันที่ 29 กรกฎาคมวันรุ่งขึ้นออกอีกหนึ่งฉบับ
ให้มันครอบคลุมไง
30 กรกฎาคม
ค่ะ
ก็แปลกใจเหมือนกัน
ค่ะ
โดรนมันมีอะไร
อืม
ทำไมต้องออกประกาศเข้ามาควบคุมการบินโดรนถึง2ฉบับ2วันซ้อนๆ อันนี้น่าสงสัยนะ
ใช่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นั
ขณะเดียวก นสังเกตดูปฏิกิริยาของฝ่ายความมั่นคงดูเหมือน
โอ้โห ดูใช้ความสำคัญมากอะ
จะออกอาการกับเรื่องโดรนที่บินว่อนอยู่ตามจุดต่างๆ
หลายจังหวัดหลายพื้นที่
ที่บินว่อนอยู่ตามจุดต่างๆมากเหลือเกิน
ดูจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
ไอ้เรื่องนี้น่าเจาะลึก
ใช่ค่ะมันมีประเด็น
ปกตินะ ในทางสงคราม ในทางการรบนะโดรนเนี่ยมันจะมีหน้าที่สำคัญอยู่สัก 2-3 ประการ ประการที่1นะทำหน้าที่จารกรรม
จารกรรม
โดรนทำหน้าที่จารกรรมหมายถึงในทางการรบในสนามรบถ้าเขาจะใช้โดรนมันก็มีอยู่สักสองสามภารกิจด้วยกันภารกิจที่ 1เขาใช้โดรนในการจารกรรม
ค่ะ ภารกิจหลักๆหลักๆ
โทษใช่จารกรรม
จารกรรม
ก็ลาดตระเวนหาข่าวเก็บข้อมูลพื้นที่
ดูข้อมูลไปส่อง
ชี้เป้ากำหนดพิกัดอะไรก็ว่ากันไป ภารกิจที่2ก็คือ โดรนวินาศกรรม
ค่ะ
ไอ้ภารกิจที่2นี่น่ากลัว
ใช่ดูโดนแบบนี้นะจริงๆแล้วถ้าถึงเวลาจะก่อก็สามารถทำได้
คำถามก็คือ อะไรทำให้สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยกังวลถึงขนาดต้องออกประกาศคุมโดรนถึง2ฉบับ2 วันซ้อนๆ29
ค่ะ
แล้ว 30 กรกฎาคมอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้ฝ่ายความมั่นคงของประเทศไทยดูออกจะกังวลกับเรื่องโดรนเป็นพิเศษ
อืม
เอาละครับเราจะเอาเรื่องนี้มาคลี่มาขยายเรียงทีละเรื่องทีละช็อตนะครับ
อืม
เราจะเริ่มจาก
ประกาศ
ประกาศขอ
ฉบับแรก
ง
กพท.
กพค.
สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยค่ะ
จำชื่อย่อของหน่วยงานนี้ไว้ดีๆนะ
กไก่พอพานททหาร
นับจากวันนี้เป็นต้นไป หน่วยงานนี้จะมีความสำคัญมากนะ
ค่ะ
ครั้งแรกเลย 29 กรกฎาคม กพค.สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยได้ออกประกาศ
ค่ะ
สาระอยู่ที่ข้อที่ 1สาระอยู่ที่ข้อที่1ผมจะย่อ
ค่ะ อ่านเอาสรุปความเลยว่าห้ามบางพื้นที่
นะ ห้ามมิให้เอาโดรนขึ้นบิน ในพื้นที่รวมทั้งสิ้น
อืม
กี่พื้นที่ครับ
ค่ะ
14 พื้นที่ด้วยกัน14
14 พื้นที่
พื้นที่ด้วยกันนะครับบนจอ
ค่ะ
ไปดูนะครับ ประกาศ 29 กรกฎาคม กพท.ห้ามเอาโดรนขึ้นบินในบางพื้นที่ของจังหวัดปราจีน บางพื้นที่ของจังหวัดตราด บางพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์นครราชสีมาบางพื้นที่ของนครสวรรค์
สวรรค์
ชัยนาทบางพื้นที่ของเพชรบูรณ์ของพิจิตรบางพื้นที่ของปราจีน
ชัยนาท ปราจีนสระแก้ว
สระแก้วบางพื้นที่ของลพบุรีบางพื้นที่ของศรีสะเกษ
ลพบุรี
บางพื้นที่ของอุบลราชธานี ดังนี้เป็นต้น
ค่ะ
ดังนี้เป็นต้นตั้งข้อสังเกตนะตั้งข้อสังเกตนะ
นั่นคือวันที่29นะ
นั่นก็คือวันที่ 29 บางพื้นที่
เป็นบางพื้นที่นะระบุโซนระบุโซน
และที่
แนวตะเข็บ
ระบุจังหวัดก็ไม่ใช่ทั้งจังหวัดนะ
ใช่ค่ะเป็นบาง
บางส่วนของจังหวัดนั้นๆเท่านั้นเองนะ
ใช่ค่ะ
ปรากฏว่า
อีกวันหนึ่งต่อมา
วันรุ่งขึ้น30 กรกฎาคมสำนักงานการบินพลเรือนออกประกาศฉบับใหม่แต่คราวนี้สาระนะ2 ข้อข้อที่1ยกเลิกประกาศฉบับวันที่29
ค่ะ
กรกฎาคม
ใช่ค่ะออกประกาศใหม่
ข้อที่ 2ข้อที่2
ห้ามมิให้ผู้ใดบังคับหรือปล่อยอากาศยานซึ่งไม่มีนักบินประเภทอากาศยานที่ควบคุมการบินจากภายนอกของพลเรือนทุกวัตถุประสงค์การใช้งานทุกพื้นที่ทั่วราชอาณาจักรโดยเด็ดขาด3เส้นนี้เลยค่ะทุกวัตถุประสงค์ทุกพื้นที่ทั่วราชอาณาจักรและก็โดยเด็ดขาดด้วย
ปรากฏว่าโดรนเพื่อการเกษตรเขาก็ร้องเขาก็อุทธรณ์เขาพยายามที่จะขอผ่อนปลนขอยกเว้นไปที่
ก็ไม่ได้
สำนักงานการบินพลเรือนปรากฏว่ากพท.
ยืนยันว่าไม่ได้
เซโน สาเหตุที่เซโนสาเหตุที่เซโน
ช่วงนี้ ไม่ได้ ค่ะ
มันมีประเด็
ค่ะ
นมาจากคำขอของฝ่ายความมั่นคง
อืม
เอากันให้ชัดๆเลยนะเอากันให้ชัดๆเลยนะครับ
อืม ค่ะ
แต่คราวนี้ประกาศของสำนักงานการบินพลเรือนที่ห้ามโดรนทุกชนิดขึ้นบินทุกพื้นที่ทั่วราชอาณาจักรมันก็มีระยะเวลาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มีระยะเวลาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เขาห้ามขึ้นบินไปจนกระทั่งถึงวันที่
15 สิงหาค่ะ
15 สิงหา
ค่ะ
ขอช่วงนี้เท่านั้นแหละ
ใช่เขาบอกขอช่วงนี้ถ้าจัดการอะไรเรียบร้อยหรือว่ามันเคลียร์อะไรต่างๆเรียบร้อยเร็วก็จะรีบแจ้งเร็วแต่เขาบอกขอภายในระยะเวลาไม่เกิน15นี่แหละ
ปรากฏว่าแม้กันนั้นหลัง30 กรกฎาคมหลังประกาศสิทธิ์จากสำนักงานการบินพลเรือน
ปรากฏว่า
ก็ยังพบเห็นโดรนลักลอบขึ้นบิน
ว่อน
ตามจุดต่างๆน่าตั้งข้อสังเกตเนี่ยนะครับ
จุดที่ขึ้นโดรน
ไม่ใช่แค่เอาโดรนขึ้นบินแถวชายแดนนะ
ค่ะ
ปรากฏว่ามีการลักลอบเอาโดรนขึ้นบินในพื้นที่ชั้นในของประเทศไทย
ค่ะ
ฟังดูคล้ายไม่มีอะไรใช่ไหมพื้นที่ชั้นในมันน่าจะไม่มีอะไรใช่ไหมเพราะมันห่างสนามรบใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่มันห่างสนามรบแต่พื้นที่ที่เข้ามาชั้นในนี่สิ
แต่ฝ่ายความมั่นคงเขากังวลโอ้น่าสนใจนะ
เออ อืม
ไปดูกันสักนิดสิครับว่าไอ้จุดที่เขายังลักลอบเอาโดรนขึ้นบินที่ไหนบ้างที่เขาเจอ
เยอะนะ
เริ่มที่จังหวัดอุดรธานีก่อน
ใช่ค่ะเยอะนะ
อุดรธานีเมื่อวันที่2สิงหาคม
ค่ะ
เขาไปพบว่ามีโดรนบิน
ค่ะ
ใกล้ๆกับ บน 23บน
กองบิน23
23 ก็คือกองบิน
เอาบน 23 23
23 และ
แถวแถวสนามบินอุดร อืม ค่ะ
สนามบินนานาชาติจังหวัดอุดร
ใช่ค่ะ
รองผู้ว่าจังหวัด อุดรต้องเรียกประชุมทั้งจังหวัด
คุมเข้มเลยอ่ะ
กำชับคุมเข้มมาตรการแอนตี้โดรน
ใช่ค่ะ
และพยายามที่จะออกข่าวให้ประชาชน ทุกพื้นที่เป็นหูเป็นตาให้กับรัฐหน่อย
ช่วยเฝ้าระวัง ใช่ช่วยเฝ้าระวังตรวจตาให้แจ้งด่วนเลยถ้าพบ
น่าตั้งข้อสังเกตนะ
ใช่ค่ะนี่กำชับมาเลยแต่วันนั้น
จากวันที่2ขยับมาวันที่3สิงหา
ค่ะ
วันที่3สิงหามีคนไปพบ โดรนบินเหนืออ่างเก็บน้ำ
แถวลำตะคอง
ลำตะคองจังหวัดโคราช
ใช่ค่ะ
ใกล้ๆพื้นที่ทหาร
แถวนั้นเขตทหารเลยแหละอืม
ขณะเดียวกันยังพบโดรนปริศนาตกใส่บ้านของชาวบ้านแถวปากช่องด้วย
ใช่ปรากฏว่ามันมีการติดเซ็นเซอร์รอบเลยนะไอ้โดรนตัวนี้แล้วก็มีกล้องใต้ท้องมีกล้องด้านหน้ากล้องด้านบนด้วยไอ้โดรนที่ตกมาเนี่ย
ทั้งที่อุดรและก็ทั้งที่โคราชเขากำลัง ตรวจสอบในทางลับอยู่มันเป็นของใครมันมาจากไหน
ค่ะ ใช่ค่ะ
วัตถุประสงค์การฝ่าฝืนประกาศเอาโดรนลักลอบขึ้นบินต้องการอะไร
ทั้งที่ประกาศห้ามแล้วนะ
โดยเฉพาะไอ้ที่ไปเจอแถวแถวโคราชแถวลำตะคองแถวแถวปากช่องมันติดระบบเซ็นเซอร์รอบทิศ
เซ็นเซอร์รอบ ใช่ แล้วเจอกล้อง
จะทำภารกิจอะไร
ทั้งใต้ท้องทั้งด้านหน้าเหมือนกล้องถ่ายอะเก็บข้อมูลอะ
วันที่3สิงหาวันเดียวกันนะ
ค่ะ
ที่จังหวัดสุรินทร์เขาไปพบโดรนปริศนาตกแถวแถวอำเภอเมือง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็แตกตื่นกันใหญ่นะ
ตอนแรกแตกตื่นตกใจ
สุรินทร์เนี่ยมันเป็นจังหวัดชายแดนนี่
ใช่เขาก็เสียวไงว่าเอ๊ะจะมีอะไรยังไงฝ่ายไหนจะมาอะไรหรือเปล่า
แต่ในเวลาต่อมา
เป็นเครื่องบินตรวจการที่ทดสอบระบบค่ะเครื่องบินของทางเราเองฝ่ายไทยเราเองนี่แหละไม่ใช่ฝ่ายไหนเราหาที่มาที่ไปได้
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อันนี้ไม่มีอะไรก็โล่งอกไปแล้วอยู่ในพื้นที่สุรินทร์ด้วย
จากสุรินทร์ขยับไปที่ปราจีน
ค่ะ โอ้โห
คราวนี้ซีเรียสเลยนะ
เยอะเลยอะ
เขาไปเจอโดรนกลมๆนะ10 ลำบวกลบ
ค่ะ
บินใกล้ๆกับที่ตั้งของกองพลทหารราบที่2รักษาพระองค์
บุรพาพยัคฆ์
ก็ กองกำลังบุรพาพยัคฆ์กองพลบุรพาพยัคฆ์นั่นแหละ
บุรพาพยัคฆ์ ใช่ค่ะ
แถวๆนั้นมันก็จะมีค่ายพรหมโยธี
อืม หวาดเสียวไหมล่ะ
เขาก็สงสัย
อืม
ใครวะเอาโดรนตั้ง10 ลำบวกลบนะอาจจะเขาบอกว่ามากกว่านั้น
ใช่ทั้งที่ห้ามแล้วนะ
บินที่ปราจีนบินเข้ามาในเขตปราจีนมากกว่า1จุดแต่จุดหนึ่งที่เขาเจอชัดๆเลยก็แถวแถว พลร2รอ ค่ายพรหมโยธี
ใช่ค่ะ
นี่ก็คือวันที่ 4 นะ วันเดียวกันวันที่
อืม
4 ที่จันทบุรีเขาพบโดรน 20 กว่าลำ
อืม
แถวแถวอำเภอสอยดาว
ใช่ค่ะ
เอ๊ะมันขึ้นไปบินทำอะไรเนี่ย
ใช่ค่ะ
และของใครเนี่ย
เนี่ยแหละฝ่ายความมั่นคงเขาก็เลยเริ่มมีความเป็นกังวลละ
เขากังวลเขากังวล
และจุดที่ไปนะมันจะไปใกล้ๆเขตทหารใกล้ๆคลังแสงใกล้ๆอะไรด้วยไงเขาก็เริ่มมีความกังวลละ
โอเค
อืม
และเมื่อวานคือวันที่ 4 นะครับ
ค่ะ
ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 ได้ทำรายงานฉบับหนึ่ง
ค่ะ
เป็นรายงานสื่อสารถึงประชาชนนั่นแหละ เป็นรายงานสรุปสถานการณ์การสู้รบตามแนวชายแดนไทยเขมรประจำวันที่ 4 สิงหาณเวลา
ค่ะ
14.00 น.
บ่ายสอง
โฟกัสไปที่ล้อมกรอบเลย
ล้อมกรอบ ภาพรวมสถานการณ์
ครับ
ปัจจุบันไม่มีเหตุการณ์แต่ยังคงพบการเพิ่มเติมกำลังของฝ่ายตรงข้ามอย่างต่อเนื่องพบการใช้อากาศยานไร้คนขับทั้งในพื้นที่แนวชายแดนและพื้นที่ตอนในอากาศยานไร้คนขับก็คือโดรนนั่นแหละ
โอเค
ที่บอก
สาระมันอยู่ตรงนี้
แค่นี้แหละ
สาระมันอยู่ที่ตรงนี้
ทั้งพื้นที่ชั้นในด้วยนะทั้งแนวชายแดนและพื้นที่ชั้นใน
พบการเพิ่มเติมกำลังของฝ่ายตรงข้ามอย่างต่อเนื่องพบการใช้โดรน
ค่ะ
ทั้งในพื้นที่ชายแดนและพื้นที่ตอนใน
ตอนในที่เราบอกไปเนี่ยไล่เรียงไปหลายพื้นที่แล้วพบจำนวนมากด้วย10บ้าง20บ้างนะคะ
เอาละครับเราจะต่อสายไปที่
พลอากาศเอกมนัสนะคะชวนะประยูรค่ะผู้อำนวยการกพท.นะคะสวัสดีค่ะท่านผอ.คะ
สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับคุณอมรรัตน์ครับสวัสดีครับคุณดนัยครับ
ครับ
ค่ะ
คุณมนัสครับตั้งข้อสังเกตกันนะครับวันที่ 29 กรกฎาคมสำนักงานการบินพลเรือนก็ออกประกาศควบคุมการบินโดรนเฉพาะบางพื้นที่เท่านั้นนะครับสัก 14 พื้นที่ใหญ่ๆด้วยกัน
ครับ
วันรุ่งขึ้นแค่วันรุ่งขึ้น 30 กรกฎาคมออกอีกฉบับหนึ่งคราวนี้บังคับโดรนทุกประเภทและบังคับมันทั่วราชอาณาจักร
ทั่วประเทศ
การยกระดับอย่างนั้นมันมีอะไรครับ
ครับขออนุญาตเรียนคุณดนัยครับคือในช่วงแรกนะครับเราได้ออกประกาศในพื้นที่ที่เราคิดว่าเป็นพื้นที่ทางด้านความมั่นคงครับเพื่อต้องการที่จะให้ทางฝ่ายความมั่นคงได้มีความปลอดภัยแล้วก็ มีความสามารถที่จะจัดการบริหารจัดการสถานการณ์ได้ครับ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้แต่ว่าหลังจากนั้นแล้วครับในวันถัดมาครับ
ครับ ครับ
ทางฝ่ายความมั่นคงซึ่งได้ประสานงานกันอยู่ตลอดได้รายงานว่ามีการ ใช้โดรนในพื้นที่ที่นอกเหนือจากพื้นที่ที่ได้ประกาศไปในฉบับแรกครับ
ครับ
ครับซึ่ง ในพื้นที่ต่างๆนั้นเป็นพื้นที่ที่ มีความล่อแหลมและก็สุ่มเสี่ยงต่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในภาพรวมครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าในการประกาศนั้นอำนาจจะอยู่ที่ สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยคือผมต้องเป็นผู้ออกประกาศครับ
ครับ ครับ
ก็ผมก็จึงต้อง
ครับ
ช่วยเหลือทางด้านความมั่นคงให้
ครับ
ทำงานได้ปลอดภัยมากขึ้นจริงๆแล้วเป็นเรื่องของความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนทุกท่านทุกคนนะครับ
ครับ ครับครับ
ในเรื่องนี้ครับที่ออกประกาศไปครับ
ไฮไลท์ก็คือที่ต้องยกระดับมาตรการควบคุมการบินโดรนก็เพราะว่าฝ่ายมั่นคงพบว่าในระยะหลังๆ
อืม
เริ่มมีโดรนลึกลับโดรนปริศนาบินเข้ามาในพื้นที่ตอนในของประเทศเยอะขึ้น ด้วยความกังวลฝ่ายความมั่นคงเขาขอความร่วมมือถ้าเช่นนั้นคุมมันทั้งประเทศเลย
ถูกต้องครับถูกต้องครับใน
อืมช่วง
ถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับผมขออนุญาตอธิบายคุณดนัยครับ
นี้ อืม ค่ะ
คือในพื้นที่หลายๆพื้นที่ที่เราคิดว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องหรือไม่ใช่เป็นพื้นที่ทางด้านความมั่นคงนั้นแต่จริงๆแล้วน่ะมีหลายพื้นที่ที่อยู่ในประเทศในจังหวัดต่างๆบางพื้นที่เป็นคลังอาวุธบางพื้นที่เป็นสถานที่สำคัญมีโรงไฟฟ้าหรือมี
ครับ ครับ
สถานที่สำคัญทางยุทธศาสตร์ที่อยู่นะครับซึ่งในสงครามในปัจจุบันนั้นเวลาที่การรบก็จะมีการรบในรูปแบบตามรูปแบบก็รบกันตามชายแดนใช้อาวุธต่อสู้กันไปต่อสู้กันมาหรือ
ครับ
มี ถ้าในกรณีในปัจจุบันเราจะเห็นว่าในต่างประเทศเนี่ย มีการใช้โดรนเข้าไปโจมตีในพื้นที่ชั้นในของประเทศก็มีครับทีนี้
ครับ ครับ
ในการที่เราผมออกประกาศเนี่ยผมจะไปเลือกประกาศว่า จะ บังคับใช้เฉพาะโดรนชนิดนั้นชนิดนี้มันไม่สามารถจะควบคุมแบบนั้นได้ครับก็ต้อง
ครับ
ควบคุมทั้งหมดแต่ว่าขออนุญาตเรียนคุณดนัยกับคุณอมรรัตน์นะครับจริงๆแล้ว
ครับ
ค่ะ
ในปัจจุบันเนี่ยผมก็ได้พยายามที่จะหาทางที่จะผ่อนปลนว่าทำอย่างไรถึงจะให้ผู้ใช้งานโดรนบางประเภทนะครับ สามารถจะใช้งานได้แต่ทีนี้
ครับ
ในการที่จะใช้งานได้เนี่ยสิ่งที่จะ อนุโลมหรือว่าผ่อนปลนให้ใช้งานได้นั้นมันจะต้องสามารถควบคุมได้ครับจะต้
ครับ
ค่ะ
องสามารถ identify หรือพิสูจน์ทราบได้ว่า
ครับ
อืม
โดรนนี้เป็นของใครใครเป็นผู้ใช้งานครับ
อืม
ครับ สรุปก็คือ
ก็ในเมื่อวานนี้
ครับ
ผมก็ได้ออกประกาศนะครับเป็นลักษณะของการประกาศเชิญชวนว่าในปัจจุบันสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยนั้นได้จัดตั้งมีระบบนี้นะครับมีระบบอยู่แล้วคือเป็นระบบออนไลน์ซึ่งได้เปิดให้ลงทะเบียนออนไลน์แล้วก็ไม่มีค่าธรรมเนียมครับออนไลน์แบบว่าฟรีค่า
ครับ ครับ
ค่ะ
ธรรมเนียมโดยที่ผู้ที่ใช้งานโดรนเนี่ยสามารถจะเข้าไปลง
ครับ
ลงทะเบียน
ทะเบียนเพื่อ ครับลงทะเบียนทั้งตัวโดรนเองแล้วก็ผู้ใช้งานนะครับ
ครับ
เหมือนกับว่าเราซื้อรถมาคันหนึ่งเราจะไปจดทะเบียนที่กรมการขนส่งทางบกแต่ว่าในลักษณะนี้เราให้เปิดให้จดทะเบียนออนไลน์แล้วก็ไม่มีค่าธรรมเนียมครับ
ครับ ครับครับ
เหตุผลที่อยากให้จดทะเบียนก็คือเมื่อเวลาที่เราผ่อนปลนนั้น เราก็จะมีระบบที่สามารถจะพิสูจน์ทราบได้ว่าโดรนนี้เป็นของใครและใครเป็นผู้ขอใช้งานครับ
ครับ
อ๋อค่ะรู้
ครับเอ๊ะ
ครับก็จะ
ที่มาอืม
ดิ
ใช่ครับคือในส่วนนี้ครับผมอยากให้ผู้ที่ใช้งานโดรน คิดในมุมกลับกันครับคือว่า
ครับ ครับ
ถ้าเกิดว่าเราใช้งานแล้วเราไม่ขึ้นทะเบียนเราคิดว่าเราไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อนแต่ว่าลองคิดในทางกลับกันว่าถ้ามีคนที่ใช้งานโดรนคนอื่นแล้วเข้ามาละเมิดสิทธิ์ของเราหรือเมื่อทำให้เราเดือดร้อนทีนี้
ครับ ครับ ครับ
เราจะพิสูจน์ทราบได้ไงว่าโดรนนั้นเป็นของใครครับคือ
ครับ
อืม
ทุกๆอย่างเนี่ยมันต้องทำเพื่อความสงบของส่วนรวมครับ
ครับ ครับครับเอ๊ะผมไม่แน่ใจนะครับผมเข้าใจว่า มีประกาศตั้งแต่ก่อนนั้นนี้หรือไม่ครับว่า โดรนต้องจดทะเบียน
อ๋อมีครับเป็นกฎหมายอยู่แล้วครับคือได้ประกาศเชิญชวนมา
เป็นกฎหมายว่าโดรนเมื่อซื้อมาใช้งานคุณต้องมาจดทะเบียนเหมือนจดทะเบียนรถทุกคัน
ใช่ครับใช่ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับปัจจุบันเนี่ยมีประมาณการว่ามีโดรนที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยประมาณแสนกว่าลำนะครับ
ค่ะ
100,000แต่ปัจจุบันมีผู้ที่จดทะเบียนแล้วเนี่ยประมาณ 20,000 กว่าลำครับ
อ๋อ
อ๋อมันยังน้อยอยู่
20,000ถึง 30,000 นี่ครับมีคนที่มาจดทะเบียนแล้วเป็นจำนวนมากพอสมควรครับแต่ว่าก็จะมี บางท่านหรือผู้ใช้งานคิดว่า ไม่ได้จำเป็นไม่เกี่ยวอะไรเงี้ยครับก็ไม่อยากจะจดครับแต่ว่าผมอยากจะบอกว่าไม่ได้ลำบากครับคือมันเป็นการจดทะเบียนออนไลน์ซึ่ง
อ๋อครับ ครับ ครับ
สามารถจะจดทะเบียนได้มีอินเทอร์เน็ตก็เข้ามาจดทะเบียนล็อกอินเข้ามาจดทะเบียน
ครับ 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 ครับ
ก็แล้วก็จะได้เมื่อถึงเวลาที่ลงที่ผมอธิบายไปช่วงแรกคือเราไม่คิดว่าเราจะไปละเมิดใครก็จริงแต่ว่าสมมุติว่าถ้าเกิดเรา พบว่ามีโดรนสักตัวหนึ่งมาละเมิดสิทธิของเราเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ทางกปท.สามารถจะพิสูจน์ทราบได้ครับว่าโดรนลำนั้นเป็นของใครใครเป็นผู้ใช้งานครับ
โอเค โอเคโอเค
อืม
สรุปก็คือในสถานการณ์ปัจจุบันที่มันตึงเครียดสักนิดหนึ่งใครอยากจะเอาโดรนไปใช้งานจริงๆเช่นใช้งานเพื่อการเกษตรหรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ
ก็ ไปจดทะเบียนซะ
ครับใช่ครับใช่ครับ
เพื่อที่จะขออนุญาตเอาไปใช้ในงานอะไรก็แล้วแต่ที่ตรวจสอบได้ก็แค่นั้นเอง
ครับ
ท่าน
ถ้าอยากจะเอาไปใช้งานจริงๆนะ
ครับ
อืมใช้อย่างถูกต้องอ่ะอืม
ใช่ครับใช่ครับคือในประกาศฉบับที่2นะครับได้ประกาศไปถึงวันที่15สิงหาคมก็จริงแต่ว่าถ้าบรรทัดถัดมาน่ะ
ครับ
จะเขียนต่อมาว่าหรือเมื่อประกาศยกเลิกครับ
โอเคโ
อืม
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าผมปัจจุบันผมก็พูดคุยกับทางฝ่ายความมั่นคงทุกวันครับคือถ้าเราเห็นว่าสถานการณ์มันดีขึ้นแล้วเรายกเลิกเนี่ยหรือว่าเราจะผ่อนปลนเนี่ยเราก็อาจจะเริ่มผ่อนปลนจากโดรนที่จดทะเบียนถูกต้องก่อนครับแล้วก็ขออนุญาตใช้งานซึ่งมันจะทำให้สามารถควบคุมได้ครับจริงๆมันเป็นเรื่องของความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนโดยส่วนรวมครับ
อเคเข้าใจแล้ว โอเคโอเคย้อนกลับมาทางฝ่ายความมั่นคงสักนิดหนึ่งแต่เดิมนั้นก็ขอให้เราคลุมเฉพาะชายแดนเวลาต่อมาก็ขอให้เราขยายควบคุมพื้นที่ตอนในของประเทศด้วย
ครับ ครับ ครับครับ
สิ่งที่ฝ่ายความมั่นคงเขาได้ข่าวมาและเขากังวลมากก็คือ อาจจะมีการเข้ามาเก็บข้อมูลหรือทำอะไร ในสถานที่ที่มันสำคัญในทางยุทธศาสตร์การรบสมัยใหม่เช่นโรงไฟฟ้าเช่นคลังอาวุธดังนี้เป็นต้นใช่ไหมครับ
ใช่ถูกต้องครับถูกต้องครับคุณดนัยครับคือตัวโดรนเนี่ยครับ
โอเค
เราติด payload อะไรเข้าไปมันก็ทำงานได้ แตกต่างกันครับอย่างเช่นสมมติถ้าเป็นโดรนเกษตรก็ติด บรรทุกน้ำยา
ครับ
กำจัดศัตรูพืชหรือว่าปุ๋ยขึ้นไปมันก็เป็นโดรนเกษตรครับ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเปลี่ยน payload เป็นกล้องมันก็เป็นโดรนที่สอดแนม
ถ้าเปลี่ยน
ครับ
ถ้าเกิดว่ามีคนมีความสามารถไปติดระเบิดมันก็เป็นโดรนโจมตีนะครับมันสามารถจะทำงานได้หลายอย่างครับ
ครับ
มันเป็นอาวุธได้
ครับครับครับ คุณมนัสครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
พื้นที่ตอนในที่ฝ่ายความมั่นคงเขากังวลเนี่ยเขากังวลโดรนจารกรรม
กังวล
หรือโดรนวินาศกรรมครับ
จริงๆจริงๆทุกอย่างครับจริงๆทุกอย่างครับในเรื่องของโดรนเนี่ยที่ผมอธิบายเมื่อสักครู่ก็คือ
ค่ะ
มันสามารถจะใช้งานได้หลากหลายครับเพราะฉะนั้น มันก็เป็นสิ่งที่ทางฝ่ายความมั่นคงมีความกังวลแล้วก็ร้องขอมาให้ช่วยออกประกาศครับ
ค่ะเพราะเป็นอำนาจของกพท
โอเค
นะคะในการ
ครับเป็น
เอาละครับ
ช่วยประกาศกพทโดยตรง
อำนาจของกปทครับเป็นอำนาจ
เอาละครับเอาละ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
ครับกราบขอบพระคุณมากครับคุณมนัสครับขอบพระคุณ
ครับ
ขอบพระคุณ
ครับ
ครับ
นะคะท่านผอ.
ขอบคุณมากครับคุณอมรรัตน์ครับคุณดนัยขอบพระคุณครับ
ค่ะผอ.กพทนะคะพลอากาศเอกมนัสชวนะประยูรค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เราเข้าใจเหตุผลละ
ไอ้เรื่อง
ฝ่ายความมั่นคงกังวล
การที่เราจับเรื่องนี้แล้วก็เจาะลึกๆเลยเนี่ยมันเริ่มมาจากเห็นประกาศ2ฉบับของสำนักงานการบินพลเรือนแล้วเราก็เกิดเอ๊ะขึ้นมาในใจ
ใช่ติดกันเลย
ครั้งแรก 29 กรกฎาคมสำนักงานการบินพลเรือนเขาคุมการบินโดรนเฉพาะพื้นที่ตามแนวชายแดนเข้าใจได้
ค่ะ เข้าใจได้เพราะอยู่ในช่วงสถานการณ์สู้รบไง
เข้าใจได้แต่
อีกวันหนึ่ง
อีกวันหนึ่ง30 กรกฎาคมออกอีกหนึ่งฉบับแต่คราวนี้หนักกว่าเก่ายกระดับมาตรการคุมโดรนคราวนี้ทุกประเทศ
ทั่วประเทศ
ทุกประเภทแล้วก็ทั่วประเทศด้วย
ทั่วประเทศทั่วราช
แล้วก็สงสัยว่ามันอะไรกันในที่สุดก็ได้คำตอบมาจาก request ของฝ่ายความมั่นคง
ฝ่ายความมั่นคงเขากังวลว่าช่วงสถานการณ์สู้รบแบบนี้แล้วก็มีโดรนแปลกๆเนี่ยกระจายอยู่อย่างที่เรานำเสนอไปเมื่อสักครู่แล้วมันก็เยอะจริงๆ
สิ่งที่ห่วงทั้งโดรนจารกรรมและโดรนวินาศกรรม
ใช่ค่ะโดยเฉพาะไปพื้นที่ที่เป็นคลังแสง
ตามแนวชายแดนทหารเขาก็ตรึงอยู่แล้วล่ะแต่ที่เขากังวลก็คือพื้นที่นอกเหนือความคาดหมายก็คือพื้นที่ตอนใน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไอ้พื้นที่ตอนในมันก็จะมีสถานที่สำคัญในทางยุทธศาสตร์สมัยใหม่เช่นเกิดไปทำอะไรกับโรงไฟฟ้าล่ะ
ใช่นี่ก็สำคัญนะหรือคลังแสงเนี่ยเขาก็กังวลนะทหารเขากังวล
ดังนี้เป็นต้น ดังนั้นจึงจะเป็นต้องหยิบยืมอำนาจตามกฎหมายของสำนักงานการ บินพลเรือนคุมมันเลยทั้งหมด
สั่งห้ามได้ไงเขาสั่งห้ามโดรนบินได้ไง
แต่เมื่อสักครู่คุณมนัสผอ.สำนักงานการบินพลเรือนก็เปิดช่องนะ
ค่ะ
ถ้า จะเอาบินไปใช้ประโยชน์ ในทางที่มันรอไม่ได้และจำเป็นจริงๆเช่นยกตัวอย่างเช่น
ประโยชน์ทาง
ถ้าจะเอาโดรนขึ้นไปพ่นปุ๋ยพ่นยาฆ่าแมลง
ปุ๋ย หรือสารเคมี
ในทางการเกษตร
ค่ะ
แล้วมันถึงรอบมันรอไม่ได้สมมุตินะ
คุณไปลงทะเบียน
คุณก็เอาโดรนของคุณไปลงทะเบียนซะ
ออนไลน์ด้วยนะไม่ต้องไปด้วยตัวเองไม่ต้องแบกตัวโดรนไป
คุณไปลงทะเบียนเพื่อให้อยู่ในสายตาของสำนักงานการบินพลเรือน
ใช่
แล้วก็บอกกล่าวกันให้เรียบร้อยว่าคุณจะเอาโดรนขึ้นบินที่ไหน
ช่วงไหน
ในงานอะไร
ช่วงไหน
สำนักงานการบินพลเรือนเขาประสานกับฝ่ายความมั่นคงเขาตรวจสอบได้
เขารู้คุณอะว่ารู้ตัวตนอะ
เขาก็สามารถที่จะผ่อนปลนได้ในบางกรณี
ก็คือก็จะใช่เขาจะยกเว้นให้ได้เขาก็ถึงเชิญชวนไงว่าณตอนนี้ถ้าจะทำธุรกิจอะไรเกี่ยวกับโดรนก็ไปลงทะเบียนให้ถูกต้อง
นะรับทราบกันตามนี้